ข้าพเจ้าน้อมจิตเข้าสู่ศูนย์กลางภายใน เชื่อมต่อกับพระผู้สร้างจักรวาลทีมแสงและจิตแท้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอพลังแห่งความกล้าหาญ เพื่อก้าวสู่เส้นทางใหม่ด้วยหัวใจมั่นคง แม้ข้างหน้าอาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ข้าพเจ้าศรัทธาในพลังที่สูงกว่า และศรัทธาในตัวเอง ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้า เต็มไปด้วยแสงแห่งความมั่นใจปัญญาและการนำทางจากฟ้า ขอให้ความกลัวถูกละลาย ขอให้ความลังเลถูกเปลี่ยนเป็นแรงศรัทธา ขอให้เสียงข้างในของข้าพเจ้าดังกว่าคำตัดสินจากภายนอก ข้าพเจ้าประกาศเจตนาอย่างศักดิ์สิทธิ์ว่า ข้าพเจ้ากล้าที่จะเป็นตัวเอง ข้าพเจ้ากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ข้าพเจ้ากล้าที่จะเดินทางแม้ยังไม่เห็นปลายทาง ขอให้หัวใจของข้าพเจ้าพอ ที่จะเลือกสิ่งที่ใช่แม้จะไม่เหมือนใคร ขอให้หนทางข้างหน้า ได้รับการเปิดออกด้วยพลังแห่งแสงสว่างและเมตตาจากจักรวาล และขอให้ข้าพเจ้ามีความกล้าหาญ เพื่อก้าวข้ามทุกความกลัวทุกข้อจำกัด และเข้าไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายความจริงและความอิสระ สาธุ สาธุ สาธุ